สวัสดีค่ะพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาละคลิปนี้นะเราจะมาใน topic ที่ว่าเราเป็นใครในหัวใจเขาคำถามเนี้ยแม่หมอเจอบ่อย บ่อย บ่อย บ่อยมากๆ บ่อยอาจจะแบบบ่อยแบบ top 10 เลยก็ได้นะคะอ่ะทีนี้เรามามัดรวมกันในคลิปนี้เลยดีกว่านะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครหากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพื่อนๆในบ้านเขียวนะคะ หรือสแกน QR Code ได้เลยนะจ๊ะเอามาดูซิว่าเราเป็นใครในหัวใจเขา ก่อนอื่นเราต้องมาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ มาดู energy ของคุณเป็นอย่างไร Oops. Wheel of Fortune Milky Way Knight of Wands คุณเป็นคนที่เชื่อเรื่องโชคชะตาเหมือนกันนะ คือคุณจะมองว่า เออ อะไรจะเกิดขึ้นก็ปล่อยให้โชคชะตานำพาไปนะ จะพาไปในทิศทางไหนก็ไปตามนั้นประมาณนี้ คือ เหมือนกับว่า don't worry everything gonna be okay everything gonna be alright ประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือแบบปล่อยให้โชคชะตา คุณรู้สึกว่า เออ ถ้าเกิดเหตุการณ์เนี้ย ปล่อยให้โชคชะตามันนำพาไป ว่ามันจะเป็นอย่างไร มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วอะคุณมีไฟปรารถนานะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าถ้าคุณมีความปรารถนาที่มันแรงกล้ามากพอนะคะ โชคชะตาก็จะนำพาให้คุณไปพบสิ่งสิ่งนั้นนะคะ พลังงานที่เห็นนะคะ จะมีธาตุดินธาตุลมและธาตุไฟค่ะ อ่ะ มาดูกัน ขอดูพลังงานของเขาสักนิดหนึ่งนะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรคะ Queen of Wands Queen of Pentacles The Death ขอขยายความ The Death หน่อยค่ะ Seven of Wands Luna Lapin Five of Swords คนคนนี้นะ เป็นคนที่ทำอะไรอ่ะ อยากให้มันแบบเป๊ะ อยากให้มันเปรี้ย อยากให้มันแบบ perfect นะคะ คนคนนี้เวลาทำอะไรเนี่ย ถ้าสมมุติว่า เฮ้ย ขีดเส้นเป็นแบบเนี้ย ใครออกเส้นซ้ายเส้นขวาเนี่ย เขาก็จะแบบค่อนข้างที่จะไม่พอใจนะ เพราะเขาคิดว่าเขาคิดสระตะมาอย่างดีแล้วอะว่าเส้นทางเนี้ยมันดีแล้ว มันดีอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะห่วงใยคนรอบข้างนะคะ เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนอื่น และเป็นคนที่ชอบเก็บ ความรู้สึก นะเก็บความรู้สึก แล้วก็ไพ่ The Death ขึ้นมาเนี่ย ที่แม่หมอเปิดขยายเพราะอะไรรู้ไหม เพราะไพ่ Queen สอง Queen ออกมาแล้ว The Death ออกขึ้นมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่าฉงนนะคะก็เลยต้องเปิดขยายความ The Death คือตอนนี้เขามีอุปสรรคถาโถมเข้ามา เขามีปัญหาเข้ามา เขาอยู่ในจุดที่แบบ มีความเครียด มีความวิตกกังวล มีความ คิดมากมาย เก็บความรู้สึกกับตัวเองอะ่ะ เออ จนบางทีเนี่ย คนรอบข้างก็งงๆว่า เฮ้ย what happened to you อะไรประมาณนี้นะคะ นะเขารู้สึกว่ามัน สถานการณ์รอบๆตัว มันไม่แฟร์สำหรับเขา เออ สิ่งที่เขาคิดนะคะ พลังงานที่เห็นนะคะ จะมีธาตุไฟธาตุดินค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันค่ะ ว่า เขามองเราเป็นใครในหัวใจเขาไพ่อยากออกมา King of Wands Three of Pentacles Sunrise Eight of Swords The Star คุณคือความหวัง คุณเป็นใคร คุณเป็นผู้ที่ส่องประกายให้กับเขา ช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะเจอในจุดที่ มันย่ำแย่ อย่างที่อ่านไปนะคะ อย่างที่อ่านไปว่าพลังงานของเขามันเป็นแบบเนี้ย เขาเจอในเรื่องที่แย่ๆ เจอในเรื่องที่มันแบบ มันเกินจะทานทนอะแต่เขาก็ผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ย ก็ถือว่าแบบสุดยอด ของชีวิตคนคนหนึ่งแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเขาถึงแบบเป็นคนที่ชอบคิดอะไรต่างๆ นานาแบบ ทบแล้วทบอีก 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 แล้วเวลาจะทำอะไรเขาก็จะคิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก เพื่อให้มันออกมาดีที่สุด คนคนนี้จะเป็นแบบนี้ จะมีความกังวล มีความคิด คือความคิดน่ะจะ running ไปตลอดเวลานะคะ และเขามองว่าคุณน่ะเป็นคู่ของเขา นะคะ ด้วยความที่พลังงานของเขามันขึ้น Queen of Wands นะคะ แล้วก็ในเรื่องความคิดมันก็ขึ้นออกมา King of Wands เขามองว่าคุณน่ะเป็นคู่ของเขา เป็นที่ปรึกษา เป็นที่ปรึกษา เป็นผู้นำทางนะคะ สร้างความสดใสให้กับเขานะคะ แต่มันมีบางอารมณ์หรือบางคำพูด ที่เขามองว่า เฮ้ย มันไม่โอเค มันไม่โอเค มันอาจคุณกับเขาอาจจะมีแบบในจุดที่แบบมันมีคำพูดอะที่ทำให้มันทิ่มแทงอะ ทำให้เขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากนะคะ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาเลยนะ เวลาที่ว่างเว้นจากกิจกรรมที่ทำหรือว่างเว้นจากสิ่งที่ทำเขาจะคิดถึงคุณตลอดเวลาโดยเฉพาะเวลาที่เขาอยู่คนเดียว หรือเวลาค่ำคืนนะคะสรุปแล้วนะเขามองคุณเป็นใคร ในหัวใจเขา เขามองคุณเป็นคนรัก เป็นคู่ของเขา เป็นแสงสว่างของเขาค่ะนะ เพราะดูสิว่าพลังงานของเขาอะที่ผ่านมามืดมนขนาดไหน มันมืดมนมากเลยนะ มืดมนมากเลยนะ แต่เมื่อคุณเข้ามาในชีวิตเขาอะ ซันไรส์ขึ้นอะ ความเป็นคู่ขึ้นอะ คุณกับเขามีจิตใจที่ค่อนข้างที่จะตรงกันมากๆนะคะ เรื่องความรู้สึก นะที่มีต่อกันเนี่ยตรงกันมากๆเนี่ยพอได้คุยได้สานสัมพันธ์หรือว่า ได้รู้จักกันมากขึ้นอ่ะมันทำให้โลกนี้มันสดใสโลกนี้มันน่าอยู่สำหรับเขาอ่ะซึ่งที่ผ่านมาเขามองว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมกับเขาโลกนี้มัน ร้ายกาจกับเขามากๆอะไรประมาณนี้นะคะแต่บอกได้เลยว่าการแสดงออกหรือว่าคำพูดอะไรต่างๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะมันอาจจะทำให้ ทิ่มแทงหัวใจนะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่พูดไม่คิดหรือพูดขวานผ่าซากหรือพูดแบบเหมือนไม่แคร์แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรในกอไผ่เลยนะคะนะมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้นะคะหรือถ้ามองอีกมุมนึงก็คือคุณกับเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องการสื่อสารค่ะ นะถ้าไม่เคยเถียงกันหรือไม่เคยพูดอะไรแรงๆใส่กันนะ มีปัญหาในเรื่องการสื่อสารเช่นว่าคุณพยายามจะสื่อสารไปทางนี้แต่เขาเข้าใจไปอีกทางหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะมันเกิดmisunderstand นะคะ คุณคือแรงปรารถนาค่ะ นะคะ และเขาก็คือแรงปรารถนาของคุณเช่นเดียวกัน นะสรุปแล้วนะคะในสายตาในหัวใจของเขา คุณคือคนรัก คือเนื้อคู่คือแสงสว่างให้กับเขาค่ะ หากชอบคำทำนายนี้นะคะน้อมรับกลับไปเลยค่ะ นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆกับแม่หมอค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้ะ